นะลูก
ถีบจักรยาน
ถีบมึงเนี่ยแหละ
มาแล้วพี่
นั่งตลอดมาเลยพี่
มันมา
มันมายัง
มันมาแล้ว
มาแล้วพี่ พี่ครับสวัสดีครับพี่
เพราะเราไม่เข้าใจ กัน
เฮ้ยมาฝั่งนี้ดิขอโทษฝั่งนี้
จึงไม่มีฉัน
เฮ้ยไม่ได้เรื่อง
และไม่มีเธอ
เอา เขาหันไปฝั่งนู้นแล้ว
เพราะความงี่เง่าของเรานะเออ
ไปฝั่งนู้น ไม่รู้เรื่องเลยมึง
จึงไม่มีเธอและไม่มีฉัน
หันมา
พ่อเรามันเจ้า อารมณ์
เฮ้ย
อันนี้รีบจัดเลย
มึงทำอะไรเนี่ย
สะกิด
มึงอะไรสะกิดกู
ตีนไง
ตีนเหรอ
เออฮะ
เออถ้ามือกูเคือง
เออ
พี่ครับ
ว่า
ไอแผนนี่ใส่ไม่ดี
เอ้ารูปร่างก็ไม่ดี
เออ
โอ้โหมันอยู่บ้านนอกของมันก็ดีอยู่แล้ว
เออ
มึงจะเข้ามาทำไมให้คนอื่นเขาดูถูกวะ
ใช่
โอ้โหคนอย่างมึงน่ะควรจะอยู่กับกลิ่นโคลนสาบควายอย่าง
มึงด่ามันดิ
เออ
นั้น
เออ
ต้องงี้
ไอ้ควาย
เออ
โง่แล้วอยากจะเข้ามาอวดฉลาดเข้าในเมือง
ด่าให้เจ็บ
ไอ
มึงน่ะไม่ควรจะเข้ามาหรอก
เออ
ชาติหมา
อ่ะเอ้ย มันด่ามัน
ด่ามันอีก
อย่าไปยุ่งกับมันเลยพี่พอแค่นี้เนี่ยแค่นี้มันก็สำนึกไม่ทันแล้ว แหมมันเจอหน้าพี่ครั้งแรกมันต่อยเลย
เฮ้ยเฮ้ยพี่เป็น
มันทำได้ยังไงถ้าเป็นผมนะผมมีมีดนะผมแทงไม่ให้ไส้แตก
เฮ้ยไป
ไปลูกไป
เสร็จแล้วครับพ่อ
เออ แม่ เอาแสนละวีเห็นแก่เพื่อน ที่อยู่ ร่วมแผ่นดินเดียวกัน มีอะไรก็ขอให้จบแค่ตรงนี้
ตกลงเอาพยา แต่ท่านจำไว้ดีนะเหตุการณ์ในครั้งนี้ มันจะเกิดขึ้นเป็นครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายถ้าหากว่าเกิดขึ้นอีกข้าแสนลาวีคงจะไม่ยอมเป็นเด็ดขาด
ขอบใจมาก
เชิญครับพี่
เชิญ
เอาไปละ เห็นหน้ามึงสองคนแล้วมันเหลือเกิน
พี่ทำอะไรอ่ะพี่คันหน้าเหรอครับ
ฮะ ไม่ใช่หน้า นี่กูเกาตีน
เออ
อ้าว
หน้ากูอยู่นี่
แล้วไหนตีน
นี่ตีน
ไหนหน้า
นี่หน้า
โชคดีนะไอ้หน้าส้นตีน
เฮ้ย
ผม
ไปเถอะ
เดี๋ยว
ไปนาสตีน เขาด่ามึงเนี่ย
ไปกูแล้วมึงใครเนี่ย
พูดรวดจัง
แผน
ครับพ่อ
พ่อเชื่อว่าแผนไม่ผิด แต่คนอย่างแสนลาวีมันกัดแล้วมันกัดไม่ปล่อย อีกอย่างหนึ่ง นิสัยใจคอแสนลาวีไม่ธรรมดา ถ้าหลีกเลี่ยงได้ ก็หลีกเลี่ยงนะลูก
ได้ครับพ่อ ถ้าเกิดว่าคราวหน้าแผนเจอแสนนาวีเนี่ยจะพยายามตีตัวออกห่างเอาไว้ครับพ่อ
ดีมากจำเอาไว้
แต่ว่าพ่อครับวันนี้ตั้งแต่เช้าแล้วแผนนั่งอยู่หน้าบ้าน สังเกตเห็นคนเขาแต่งตัวใส่ชุดสวยๆงามๆจูงลูกจูงหลานเดินไปทางโน้นนะครับพ่อในเมืองเขาจัดงานอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ อ้าวก็วันนี้วันสำคัญนะ เป็นประเพณีลอยกระทง
วันเพ็ญกลางเดือน12เหรอครับ
ก็ใช่วันเพ็ญกลางเดือนสองเขาลอยกระทงกันในเมืองหลวงเขาจัดงานกันอยากไปเที่ยวเหรอ
จะ อยากไปครับพ่อแผนขอไปกับไอ้ผงได้ไหมครับพ่อ
เอาอยากไปพ่อไม่ว่าแต่มีข้อแม้
เฮ้ย พ่อให้ไปเที่ยวแล้วไหม
องค์พระเจ้าเสือไทย มีดำรัสตรัสสั่งเอาไว้
ว่า
ใครก็แล้วแต่ไปงานเที่ยวงานลอยกระทงวันนี้มีดเล่มเข็มอันห้ามนำติดตัวไป
อ๋อ
หากใครฝ่าฝืนโทษถึงประหารชีวิตนะลูกไปได้แต่รีบไปรีบกลับรู้หรือเปล่า
ได้ครับพ่อพ่อไม่ต้องห่วงนะแผนกับผงเนี่ยไม่ก่อเรื่องวุ่นวายแน่นอนครับพ่อ
ที่สำคัญถ้าเจอแสนละวีเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะลูก
ได้ครับพ่อถ้างั้นแผน
ครับ
งั้นไป
ครับ
รีบไปรีบกลับพ่อจะรอที่บ้าน
ครับผม
แต่งตัวหล่อๆนะ
และอย่าไปทะเลทลายกันนะ
ไป
เออโชคดีโชคดี
ไปก่อนนะพ่อนะ
เออเที่ยวสนุก